สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเปลี่ยนซิลิโคน ซี พี ยู กันนะครับ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเราแกะเครื่องออก ก่อนนะครับ ฝาเครื่องนะฮะ ข้างหลังด้านหลังนะครับ นี่นะครับ แกนทองแดงตรงนี้นะครับ เราก็ไขน็อตออก อาจุดตรงนี้จะเป็นของ ชิป การ์ดจอนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เราก็ไขน็อตออกไปเลยครับเพื่อนๆ นะครับ ไขน็อตสีมุมนี้จะเป็นของ ซี พี ยู นะครับ ขอเวลาไขน็อตสักครู่เหมือนเดิมครับเพื่อนๆแกะออกไปเลยครับนี่ ไขน็อตออกไปเลยนะครับ นะครับ เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า คอมพิวเตอร์โน๊ตบุ๊คของเราเนี้ยมันระยะเวลานานแล้วนะครับ นะครับเพื่อจะให้การระบายความร้อนที่ดีขึ้นเราควรจะเปลี่ยน ซี พี ยู นะครับ อ๋อขออภัยซิลิโคน ซี พี ยู นะฮะ นะครับแล้วเรามาแกะพัดลมออกด้วยนะเพื่อนๆนี่จุดนี้ นะครับ แกะแค่น็อตออกพอนะครับ นะครับเพื่อนะครับเพื่อนะ เพื่อ การระบายความร้อนที่ดีนะครับ หรือว่าเป็น เพื่อความสบายใจเราก็ก็ว่าได้นะฮะ นะครับแต่ก็ช่วยได้จริงครับเพื่อนๆนะครับ ไขน็อตพัดลม ออกไปนะฮะ นี่ ครับเดี๋ยวก็ยกออกมาเลยนี่ครับเพื่อน ไขน็อตยังไม่หมดครับ นะครับก็ ไม่ต้องถอดแจ็คสายก็ได้นะเพื่อนๆ แค่ยกพัดลมออกมาวางไว้ก่อนนะครับ นะครับนี่ เอาสายจอหรือว่าสายอะไรออกไปก่อนครับตรงนี้ นะครับจากนั้นนี่ยกซิงค์ขึ้นมานะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเพื่อนๆครับเราก็ ทำความสะอาด นะครับซิลิโคนเก่าออกให้หมดนะครับนี่นี่ นี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆแล้วก็เช็ดหาผ้าหรือว่า กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่เช็ดเช็ดหน่อยนะครับ ทำความสะอาดออกให้หมดนะครับ จะได้เอาซิลิโคนใหม่ลงไปนะฮะ ผมก็จะเอา ขอเวลาขัดสักครู่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นผ้าก็ได้นะครับเพื่อนๆ จะได้ออกดีกว่า ทิชชู่นะครับ นี่เราขุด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 สักหน่อยครับเพื่อนๆ ถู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 นะครับ ก็จะเกลี้ยง ให้หน้าคอนแทคมัน ไม่มีซิลิโคนเก่านะครับ นะครับ ตัวซิงค์ซิงค์ที่เป็นแกนทองแดงแล้วก็ทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ เอาซิลิโคนเก่าออกให้หมดนะครับ นี่หลังจากที่ผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะ เลี่ยมๆแบบนี้ จากนั้นแล้วก็เอาซิลิโคนนี้นะครับ ที่ซีผมสั่งซื้อมานะฮะ เราก็เอาซิลิโคนมา หยอดลงไป โอ้เลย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 ครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดใหม่นะ อ่ะ ทำความสะอาดแล้วหยอดลงไปประมาณนี้พอครับเพื่อนๆ โอ้เมื่อกี้เลยครับ เนี่ย จากนั้น หยอดแค่นี้พอครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะ นะครับ จากนั้นเราก็เอา ซิงค์ที่เราทำความสะอาดเมื่อกี้ประกบลงไปเลยครับเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ตกใจฮะ กดเลยครับเพื่อนๆ งั้นเราก็มาไขน็อตคืน กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ไขสลับกันอย่างนี้นะครับ เขาจะได้กดลงทีละฝั่งนะครับ จะได้แน่นๆขึ้นนะ เพื่อนๆ นี่ครับ นี่ ครับ แล้วก็มาตรง ชิปการ์ดจอนะ นะครับ โอเค จากนั้นเราก็เอาพัดลม กลับคืนมาสู่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ จะใส่ไฟให้เรียบร้อยนะ เพื่อนๆ ใส่แพรตรงนั้นนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ไขน็อตเข้าไปเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ นะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยให้ดีนะเพื่อนๆ ครับ เราไม่ต้องรีบนะครับ เครื่องของเราเองนะ แล้วก็ทำใช้งาน เครื่องก็จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับเพื่อนๆ ทุกวันนี้คอมเก่า เราเปลี่ยน เอส เอส ดี มันก็เร็วแล้ว ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ ถอดฮาร์ดดิสก์เก่าทิ้งไปเลย นะครับ จะไปทำ external ไว้สำรองข้อมูลก็ได้ครับเพื่อนๆ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ฮาร์ดดิสก์เก่านะ โอเค จะใส่ไฟให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น นะครับ เพื่อนๆก็ มาไขพัดลมฝั่งนี้นะครับ ให้เข้าสู่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จัดสายไฟ จัดสายแพรให้เรียบร้อย สู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยของเครื่องให้ดีนะครับเพื่อนๆ นะครับ พวกสายแพรสายลายจุดอะไรเผื่อเราไปทำมือโดนอะไรเงี้ยจะได้ แน่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้แป้งแปะใช้แป้งนะครับ ทำความสะอาดสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อความสบายใจของเราเองนะครับ เพื่อเศษซิลิโคนเก่าที่เราเช็ดเมื่อกี้นะครับ จะได้ไม่ไปติดตามซอก เครื่อง หรือเมนบอร์ดของเรานะครับ นะครับ เพื่อความสบายใจนะ เพื่อนๆ นะครับ เพื่อความสวยงามเพื่อความสะอาดด้วยแหละฮะ ทำความสะอาดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ตามสิพัดลม ซี พี ยู นะ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาประกอบเครื่องคืนครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ไป test กันนะครับ ช่างที่ดีนะ เราต้อง test เครื่องนะครับ test เครื่องของเรานะครับเพื่อนๆ เป็นช่างที่ดีสำหรับเรานะครับ โอเค จากที่ผมประกอบเรียบร้อยแล้ว ไขน็อตเรียบร้อย โอเค มา test boot เครื่องกันนะครับ ลองใช้กัน นะครับ เอ๊ะ ผมจะพูดว่า test ทำไมเนาะ ก็เครื่องของเราเองใช่ไหมครับ โอเค เราลองบูตกันนะครับเพื่อนๆ รอ Windows รันขึ้นมาสักครู่นะครับ รอเช็คหน่อยนะฮะเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อย นะครับ เครื่องของเราก็จะ ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วย สวัสดีครับ